สวัสดีครับ ผม Panop Lertpiyayowong ชั้น ม.สี่ ห้องพสพ เลขที่ 7 วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดคลิปตะกร้อครับ การบังคับลูกด้วยข้างเท้าด้านใน ท่าเตรียมพร้อมท่าที่หนึ่ง ก้าวขาซ้ายออกมาพอประมาณ แล้วปล่อยลูกลง พร้อมกับเตะลูกขึ้นค้างไว้ในมุม เก้าสิบ องศา ขาซ้ายขาหลักงอเล็กน้อย ให้ปฏิบัติเหมือนกันทั้งขาซ้ายและขาขวา ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึกการบังคับลูกด้วยหลังเท้า ในขณะที่เตะ ให้งอข้อเท้าเล็กน้อย พอประมาณในมุม สี่สิบห้า องศา ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึกการบังคับลูกด้วยเข่า ถ้าเตรียมพร้อม ในขณะที่ยกให้ยกขาขึ้นมาในมุม เก้าสิบ องศา ขั้นตอนต่อไปเป็นการฝึกการบังคับลูกด้วยศีรษะ ในขณะที่โหม่งหรือบังคับลูก ให้ลูกตกกระทบที่หน้าผากหรือว่าตีนผม แหงนหน้าขึ้น สี่สิบห้า องศา ใช้เข่าในการบังคับลำตัว ขอบคุณครับ